ตัวนะสองตัว
พี่ใครเนี่ย
พี่แพ้มานี่
เราไม่มีห่อพี่น้ำห่อแล้ว
ตัวแหกคุกมา
มีแล้วพี่เอาไปนะพี่อดำ
ตบนะตรงหัวพี่เนี่ย
ชิบหายแล้วผมไม่มีรถ
เดี๋ยวไปเบิก
เฮ้ยตรงนี้คนนึง
นี่พี่อดำขึ้นมาครับผม
เอาเมา
มันจะชุบข้างหลังมันจะชุบ
นี่ก็คันนี้แหละคันนี้แหละคันเดิมอ่ะคันเดิมอ่ะพี่เปิด
มาตรงแท็กเพื่อนหน่อยแท็กเหลืองอ่ะแท็กเหลืองเพื่อนน่ะมึงมาอยู่กับเพื่อนหน่อย
เพื่อนโดนอยู่
ตรงอีกตรงอีกตรงอีกไกลๆเลยไกลๆเลยคันเดียวคันเดียวเล่นหน่อยเล่นหน่อยไกลๆปืน
สวย
กบรถกบ
กบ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 
บัมรถออกดิบัมรถออก
ฮัลโหลฮัลโหลผมรอดแล้วผมไม่ให้ตำรวจไปส่งเพื่อนมันจะยับ
ไหนไหนเยอะอยู่ไหน
พี่เปิดต้องบัมรถอ่ะมันใส่ถังลำน้ำพี่เปิด
มันเลยพี่ยิงกับมันไปเลยพี่แก๊ปแก๊ปยิงกับมันไปเลยพี่
ไปเติมนะมันไปเติมนะ
เขาจะมาส่งตรงนี้จะมาส่งตรงนี้
ตามตามตามโดนติดล้อหา
เพื่อนมันชนกันเองไม่ต้องชนเพื่อนมันชนเพื่อนมันชน
เลยมึงไม่ต้องสนเพื่อนมันชนตายไม่เกี่ยวกัน
ชนปล่อยมันไปเลย
อันนั้นเพื่อนมันชนตาย
เตมีห่อมาห่ออีป้าดิหน่อยดิ
เองมันชนกันเองมันโง่
ไอ้ควีน
ส่วนกูหมดแล้วเหี้ย
มันจะมาชุบนี่อ่ะ
ไม่มีห่อ
มาห่อตรงนี้หน่อยดิมาห่อตรงนี้
อยู่ข้างบนนะ
ไปตรงนี้เนี่ย
เท่าไหร่ครับพี่ยิงมาหน่อย
มึงไหวใช่ไหมเนี่ย
อีโวอีโวอีโวใครอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยรถแม่งรถไฟฟ้าเว้ยมันไวเว้ย
อีโวอีโวอีโว
มันมาแล้วพี่ยิงมันหน่อย
ญาติหน่อยกลางไฟญาติมันยิงหน่อยกลางไฟ
ตัวเลย
มันด้วย
นะมันน่าดักผม
เท่าไหร่สีฟ้ามีตัวยิงหน่อยสีฟ้าเนี่ย
ไฟกลางไฟกลางไฟกลางไฟ
มาแล้วมันจะเล่นมันจะเล่น
มามามาขึ้นบนขึ้นบนมา
เล่นได้เล่นได้
ชบอยู่ไหน
วินไอวินเลยดีเล่นนี้
ผมอยู่ขยับรถ
ไปเล่นเว้น
เพิ่มได้ตบเพิ่ม
ไอ้เทสลามันนะดำหลังคาขาวอ่ะสุดละ
เติมนะพี่ต้องมาเล่นนะ
โดนนวดจะพังแล้วไปหลุดอีกแล้วเว้ย
เข้ามาเข้ามาโอ้
เบนนี่หน่อยดิมันอุ้มเพื่อนเราเนี่ยในไฟอ่ะ
เล่นแล้วนะมันเล่นแล้วนะ
ไอ้ไหวจัดเลยพี่ให้มันลงมาเรื่อยๆเลยเราได้
สีน้ำเงิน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 
เราได้พี่เราได้เราได้เราได้
ไม่เราตั้งรับรอเลยถ้ามันยังลงมีใครจะอุ้มไหมมีใครจะอุ้มไหม
สวย
ศพเจ๊หมวยไหม
อยู่กลางไฟเนี่ยอยู่สีน้ำเงินเนี่ย
ไอ้เหี้ยเทสแหลกน้ำเงินเนี่ยเอามาดิ
ฟังนะไม่ต้องรีบห่อไม่ต้องรีบห่อเดี๋ยวให้มันลงมาชุบโอเค
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ไม่ต้องรีบห่อให้มันลงมาชุบ
เอาเทสแหลกน้ำเงิน
ตกลงมาแล้ว
น้ำเงินน้ำเงินเนี่ย
เดี๋ยวมาลงมาเรื่อยเดี๋ยวมาลงมา
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตามหน่อยตามหน่อยตรงลุงอ่ะลงไปตามหน่อย
หลังไฟทางขึ้นบนหน่อยสามโซ่มันจะมาชุบ
มีตัวหนึ่งนะขวามีตัวหนึ่ง ปาดแถวคุกเลย
ตก
รถสีดำมันอุ้มอยู่มันอุ้มเพื่อน
มาชุบด้วยเว้ย
ข้างหลัง
มันอุ้มเพื่อนอยู่เนี่ยเงานี้เงานี้
ข้างหลัง
ตัวหน่อย
มาชุบเพื่อนอยู่
เนี่ยมันอีโวมันอีโวมันอีโวประมูลลง
ไอ้เหี้ยโดนยัด เอ้ยโดนสี่เหล่าเกิ้ง มารอบนี้ไม่มีเสียลุกขึ้นไปเนี่ย
เฮ้ยไอ้กวินมาเล่นมุมนี้เลยดิ
กูคนนึงนะ
บอกตรงนู้นมาเล่นมุมนี้หน่อย
จุ๊บไปดีกว่า
แคนได้แคนได้พี่เปาพี่ชาย
มาด้วย JK เลนเปอร์มาเพื่อนมาด้วย
ยิงหน่อยยิงหน่อยชูเพื่อนอยู่ยิงหน่อยยิงมันหน่อยยิงมันหน่อย
อยากกู้เพื่อนมากๆไงอยากกู้เพื่อนมากๆไง
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันหลุดอีกแล้วไอ้ซุนไอ้เหี้ยซุนไหมกูมาน่ะมึงได้ยินเสียงกูมึงสั่นไงมึงจะไปไหน
เออคนละคลาสไอ้เหี้ยแก่
ยัง
เด้งหน่อยพี่เด้งหน่อย
เฮียไม้บอกแปดมึงอะทำได้แค่ damage กระจอกเว้ย
อ๋อเลยเป็น10เลยแม่เสียศพเป็น10อยู่ร้อยหมด
ใครมีห่อมาตรงผมเลยพี่
อันข้างหลังพี่ช่วยห่อเปไปตรงกลางไฟก่อนให้เพื่อนมาห่อทับเอาหรือไม่ก็มาห่อได้
ตรงนี้ตรงพี่ตรงนึง
เอ็งมีห่อไหมนี่เลส
มึงมาไอจูดักคืนนี้มันอยู่
มีมันสองตัวนะสองตัว
ที่ใครเนี่ย
พี่แพ้มานี่
เราไม่มีห่อพี่น้ำห่อแล้ว
ตัวแหกคุกมาเพิ่ม
มีแล้วพี่เอาไปนะพี่อดำ
ตบนะตรงหัวพี่เนี่ย
หายแล้วไม่มีรถ
เออเดี๋ยวไปเบิกเออ
เฮ้ยตรงนี้คนนึง
นี่พี่อดำขึ้นมาครับผม
เอาเมาส์ตรงกลางมาหน่อย
รถอยู่ไหนอะพาวหรือกระลาด
ใครมีห่อ
อยู่กลางไอ้พาว
หอยหมดก่อนศพยังเหลือศพยังเหลือมาตรงพี่เซิร์กดิข้างบนน่ะ
เฮ้ยใครมีห่อไปห่อดิ
อย่าให้เหลือน้องอย่าให้เหลือน้อง
ขึ้นมา
มีห่อไหมไม่ใครมีห่อไหม
ขึ้นมาเอา
ไป
ที่ไหนรีของได้มั่งอ่ะตอนเนี้ย
เดี๋ยว
เยอะจัดเลยพวกเราเยอะจัดเลย
ไปเร็วก็ได้เพื่อน
สปารี่ขอสปารี่
บ๊อบมึงโดนเหรอบ๊อบ
อยู่ด้วยไงผมอุ้มอยู่ด้วย
หน้าคุกพี่หน้าคุกหน้าคุกมาหน้าคุกพี่
ใครอยู่ใกล้
มีตังค์เปล่าพี่มีตังค์เปล่า
หน้าคุกยังเหลืออยู่บ้างผมรถย่ามันไล่ว่ะ
ไอ้โฟโฟอ่ะเป็น
เราเยอะมาเลย
มาเลย
เลย
พี่เปา
มีใครอยู่ใกล้ค่ายทหารไหมผมรอดมันดักค่ายทหารนะ
ถึงยังหน้าคุกอ่ะจอร์ดไปทางไหนกูรอรับอยู่
อยู่หน้าคุกแล้วพี่ตอนเนี้ย
ทะเลทราย
ไอ้รถขาวเนี่ยนะผมขับผ่านไปไหนเห็นปะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ไอ้
ไปช่วยทะเลทรายหน่อย
วนเลยบ๊อบวนกลับมาหาเพื่อนเลยวนกลับมาหาเพื่อนเลย
รถเก่าเราอะไอ้รถไอ้เนี่ยไอ้รถกบ
ก็เนี่ยก็รถกบกูได้อยู่รถกบมึงเนี่ยรถเก่า
มีเคสเอาหน่อยพี่คนมีเคสเอาหน่อยเพื่อนมาไอ้ตำรวจมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้แรกหลอดเลยแล้ว
ช่วยตัดยางหน่อยตัดยางหน่อย
มึงเหนือกูรถพี่หาเนี่ย
ผมได้จูดักคืนแล้วนะ
อ๋อผมเห็นพี่ละ
อยู่แล้วเนี่ย
โดนไล่
ไอ้เชี่ยรถคันขาว
โดนตลอนไล่
เล่นตรงหินหน้าคุกหน่อยเล่นกันตรงหินหน้าคุก
เปิด
ไม่ต้องหินหน้าคุกไม่ต้องหินใหญ่เลยหินใหญ่เลย
อยู่แถวดีจีเป็นเบนซ์เป็นเบนซ์เป็นสีน้ำเงินญาติมันมาผมดึงญาติมันมานะเอาโพรวม
ไหนวะ
คุกหน้าคุกป้อมยาม
ญาติมันมานะ
ป้อมยามหน่อยหลุมตัวนึง
เห็นปะเนี่ยไล่ผมอยู่เนี่ยพี่หลังพี่
มันโคตรเยอะเลย
มันโคตรเยอะเลยมาหน่อยดิ
แตกดำ
ไอ้พี่มันเบิกรถมันเบิกรถ
สองยางแล้วพี่ขับตามกูเข้าเมืองนะมีอุ้มศพด้วยใครไม่รู้เบนซ์สีน้ำเงิน
โอจีโอจีโอ
เป็นสีน้ำเงินของมัน
จีโทดำหน้าคุกจีโทดำหน้าคุก
จีโอดำหน้าคุกจีโอดำหน้าคุก
ไล่มาดิ
แตกแล้วแตกแล้ว
ดำหน้าคุกมันนะ
ลนมันลนมันลนมันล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 น
กระดาษทะเลทรายพวกมันเยอะนะพี่ เพื่อนเราโดน
มันเยอะคนคุกมันเยอะมา
ตรงไหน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 
กระดาษทะเลทรายครับกระดาษทะเลทราย
ล่าสุดเวทโจนอ่ะเวทโจนอยู่ตรงกระดาษทะเลทรายอ่ะเงียบไปแล้วป่ะ
เยอะนะห้าคนกระดาษทะเลทราย
เออเดี๋ยวผมไปเติม
เราไป
ห่อเพื่อนเราแล้ว
อย่าเพิ่งมงอ่ะเอออย่าเพิ่งมง
เฮ้ยใครมือว่างมึงมารวมหน้าคุกหน่อยดิมึงมาเอามังก่อนดิใครว่างอ่ะไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
พวกมีศพออก
มึงมาหน้าคุกเลยกลุ่มใหญ่อะใครไม่ได้ทำอะไรมึงมาหน้าคุกเลยเพื่อนนะหนู
กระดาษมากระดาษน้อย
ไปไหน
กระดาษทะเลทรายน้อย
ไม่คุมอย่าปาดดิ
ทะเลทรายหน่อยเพื่อนน้องกระดาษทะเลทรายเว้ย
ผมยิงกดแต่คนที่ห่ออยู่นะ
หน้าคุก
รีบมาเลยนะผมจะหลุดเองนะมันเยอะแล้วไอ้เหี้ยเป็น10แล้ว
กระดาษทะเลทรายมา
ฟังกูนะกลุ่มใหญ่อะใครไม่ได้ทำอะไรมึงมาหน้าคุกได้ไหม
ได้เยอะป่ะได้เยอะป่ะ
กระดาษทะเลทรายเยอะมากเลยพี่ตอนนี้
กระดาษทะเลทราย
เดี๋ยวพวกมันนะไม่ใช่พวกเรา
เราหน้าคุกเยอะพี่เราอยู่หน้าคุกเยอะจัดเลย
ได้เยอะเป็น10 20เคสเลยเฮ้ยใครไม่มีห่อไปมีห่อดิใครไม่มีห่อไปมีห่อดิ
คุก3คันนะมาจากบ้าน
ห่อเลยเนาะ
เฮ้ยมันอยู่กระดาษทะเลทรายเต็มเลยเรามาได้แล้วเนี่ยพี่มันโฮมเคสเพื่อนด้วยเนี่ย
เอาดิเอาดิกันมาไปเลย
ลงซัดเลยแหละ
ทุกคนไปทุกคนทุกคนไปเลย
เยอะเยอะ
บอกเพื่อนขึ้นรถเลย
กระดาษทะเลทรายกระดาษทะเลทราย
จะเบิกรถห่อเพื่อนนะรีบมา
มันห่อเพื่อนเรายิงยิงหนะครับยิงนะครับยิงหน่อยยิงหน่อยยิงให้มันร่วง
มันกบร้อยเขียวมันเอาหน่อยมันอุ้มเพื่อนเราอยู่ เทาร้อยเขียวอ่ะ
ร้อยเขียวแตกนะมันแตกเยอะอยู่
เราอยู่ใกล้มา
มันเอาศพมาด้วย
นอกศพออกแล้วว่ะ
ศพเพื่อนเรามา
โอ้ยมันยังอยู่
มีแต่พวกมันอ่ะน่าจะเป็นพวกเวลาคุกปะ
มาแล้วเลยเลย
ไหวไหวไหว
ไหวจบร้อยเขียวป่ะจบร้อยเขียวป่ะ
ไหว เยอะจัด ไม้หมดไม้หมดมึงเอาศพมาปวดได้แล้วเว้ย
กูน่าจะเกมนะเพื่อน5 ดาว5 ดาว5 ดาว
อย่าเพิ่งลงนะเว้ยอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงมึงหาไม้หมดก่อนใครไม่มาบ้างใครไม่มาบ้าง
บัมกบร้อยเขียวหน่อยบัมกบร้อยเขียวหน่อย
กระลาดนะกระลาดนะกระลาดทะเลทรายนะ
ผมลื้อเองคุณเซิร์ฟผมลื้อเอง
มามึงลงเลย
มาเอาศพเพื่อนหน่อยดิมาเอาศพเพื่อนหน่อยดิ
เฮ้ยเพื่อนเยอะเพื่อนเราเยอะ
โอ้ เอ้ยแต่มันล่วงเหมือนกันปะวะ ทุบกูดิ ไอ้เหี้ยเสียจัดเลย
มึงอย่าให้มันชุบมึงอย่าให้มันชุบมึงปิดตัวชุบด้วย ปิดตัวชุบมันด้วยมึงอย่าให้มันชุบ
เหี้ย
มาชูเพื่อนหน่อยมาชูเพื่อนหน่อยมาชูเพื่อนหน่อย
มึงได้แล้ว
เพื่อนหน่อยชูเพื่อนนี้
ดันขึ้นมาเล่นข้างหน้าหน่อย
เข้าไปเล่นตรงกลางดันเข้าไปเล่นตรงเบิกรถดันเข้าไปเล่นตรงเท้าเนี่ย
เพื่อนตายเพื่อนตายยันมันเป็นมีดลุมยันมันเป็น มันเลยเป็นมีดลุม
รถเยอะๆไปเล่นตรงเก็บรถ
โตมา
เปาตายไหมพี่พี่เปาตายไหม
ชุบพี่เซิร์ฟให้ผมหน่อยดิ
ตัวเขาล่อง
ล่วงล่วงล่วงข้างหลังวินวินวินข้างหลังมาเล่น
กูจะเล่นแต่ไม้กูไม่เล่นมีดละ
เอาปืนยิงมาหน่อยดิเอาปืนยิงมาหน่อยดิมันมีสองตัวตรงกูเนี่ย นะพี่กะ เป็นปืนเล่นหน่อยอย่าลงมันหมด
เลเวลเก่านะเคสเพื่อนเลเวลเก่า
เลเวลเก่าผมก็อยู่นะพี่ตรงไหน
ไอเนี่ยมึงได้ตัวแล้วได้ตัวแล้วขับผ่านไปแล้วนะผมย้ำอ่ะ
แล้วหมดแล้ว
เพื่อนเราโดนอุ้ม
ที่ตรงถังขยะตรงซากรถเนี่ยมันมีผู้หญิงอยู่แต่ตัวเขาวาร์ปอะบักบักเขาอะ
ล่วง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 บนรถล่วงบนรถล่วงบนรถล่วง
ตายแล้ว
ต่อเพิ่มได้เยอะจังเลย
ตัวนี้เคลียร์ตัวนี้เคลียร์ตัวนี้เคลียร์กำลัง
ใครอุ้มอย่ามาเกลื่อนนะตำรวจประมาณ10 คัน
เหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยเด็กเหี้ย
ไอ้ใครบนเขาโคเคนกำลังเหินขึ้นหลังคา
คุยอะไรคุยอะไรเหี้ยอะไรอ่ะแล้วมึงคุยอะไร
ไม่ตอบแปลว่ามัน
เหี้ยไอ้
ไอ้ตัวมันจะขึ้นมานะ
เด็กเหี้ยเด็กเหี้ยเด็กเหี้ย
รีบห่อตำรวจมาแล้วนะ
มันโดดลง
ไหวหมดใช่ไหมได้หมดใช่ไหมพี่
เฮ้ยตรงเฮ้ยมาห่อดิเดี๋ยวผมเพิ่งห่อไปมาห่อหน่อยดิ
รถก็ไม่ได้ทำอะไรคุณรถ
ห่อไปห่อปีห่ออุ้มไม่ดิ
อีวน้ำเงินมาห่อหน่อย
มึงไปหยิบของมาก็ได้
รถไปขึ้นรถไปขึ้นรถไปหยิบห่อศพมาคนเล่น
หยิบห่อศพมา หยิบได้
ไอ้ ตกมันเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันนะมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นไอ้โต มันจะลงไปใหม่มันลงไปใหม่โตบนเขาโคเคนนะมันลงมันลง
ขาวใคร
มันลนมันลน
สีขาวให้แท็กอ่ะ
ถ้าขาวเราขาวใคร
โตมันหล่นนะ
โอเคโอเคโอเค
มีมาตัวนึงมีมาตัวนึงอยู่เลเวลกลางเลเวลกลาง
ช่วยหน่อย
เพื่อน
เอาอีกแล้วติดตามไม่ห่ออีกแล้ว
มาเร็วเลเวลกลางคนนึง
ห่อไปห่อดิตรงพี่เซิร์ฟ
พี่เซิร์ฟดิมึงไปห่อดิ
เลย
โอ้ยิง
มึงอยากชนะปะเนี่ย
ยิงตำรวจหน่อยดิยิงตำรวจหน่อยดิปืนยิงตำรวจหน่อยเพื่อนเราโดนไล่เนี่ย
พี่มันมานะมาเลเวลกลางนะ มันดึงเพื่อนนะ
ไม่เพื่อนเราอยู่เลเวลทะเลทรายมาเลเวลทะเลทราย
เลเวลทะเลทรายที่เลเวลใหญ่เนี่ย
มึงไปเกมไกลๆได้
โดโดข้างหลังเรามี2ตัวโดยิงให้กูหน่อยโด
ตกปั๊มน้ำมันเบลเก่ามาเติมผมหน่อยได้ไหม
ได้เวทกูไป
ห่อศพด้วยเอาศพด้วยครับ
กูหยิบปิดกูหยิบปืน
มันตกรถอยู่กับผมใช่ใช่ครับใช่ครับมันรถสี่แล้วลุงมันจะขึ้นรถมันขึ้นรถมันขึ้นรถ
อยู่ก็ออกไปสิครับพี่ชายพี่ชาย
รถมันรถมันรถมันใช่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 
มาเอาหน่อย เนี่ยสี่เลยนั่งสี่มาเลย
ห่อศพด้วยครับ
ให้อยู่ชุบเลยชุบเลย
คุยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเหี้ยมันมาอีกสี่นะเซิร์ฟตัวศพนะตัว
มาเชเล่นมาเชเล่น
เอ้ยมันมาอีกสี่คนพี่มาช่วยมาห่อมันหน่อยดิ
ไปตำหูห่อศพเขาด้วยครับ
ตรงตลาดทะเลทรายอ่ะพี่
ศพ เลเวลทะเลทรายที่เต็มเลยเนี่ย
โอ้ไม่ได้ไว้เหี้ย
ทรายอ่ะตบเต็มเลย
เคมาห่อหน่อยมาห่อหน่อย
ออกไปกันหน่อยพี่
เอาห่อไปหน่อยดิ JK มึงอย่าเถียงกันดิ
ที่ห่อมึงก็ไปห่อเลยใครไม่มีไปรีไม่งั้นมันก็ไม่มีความหมายนะเว้ยตีมันตาย
ให้โดดร่มไปซอยไหนครับพี่เซิร์ฟให้โดดร่มพี่แก๊ปพี่แก๊ปมารีได้พี่แก๊ป
โดดร่มมา
เยอะหลังคุกมาได้พี่หลังคุกหลังคุกหลังคุก
ตายเคลียร์ได้บ๊อบกลับบ๊อบกลับแล้วพี่บ๊อบ
ตัวพี่หลังคุกหนึ่งตัว
พี่กำลังกลับไป
หมดแล้วตัวนี้เคลียร์หมดแล้วตัวนี้เคลียร์หมดแล้ว
เย้
ข้างบนยังมีบ้าง
ซูนหลังคุกมันซูนจัดเลย
ไม่ได้
ตำรวจอยู่บนโคเคนลืมเลยนะพี่
โดนยิงโดนยิง
ลุงอยู่ไหนลุง
เนี่ยกูโดนยิงเนี่ยอยู่ตรงที่
ตกได้ไงไอ้
มาตรงมาตรงมาตรงมาดิข้ามมาดิข้ามมาดิ
เอ้ยมันมาห่อตรงนี้ดิ
JK มึงมาห่อหน่อยดิมันตายเยอะนะมึงดูดิ
ไปห่อตรงกระลาดหน่อยดิมือว่างอ่ะ
ได้กำลัง
เดินไปเร็วเดินไปเร็วไปหยิบห่อก็ได้มึงทำอะไรสักอย่างอ่ะเลส
มีสักตัวแล้วไอ้เหี้ย
ตำรวจเยอะนะพี่
ตัวฟรี
โอเคนะตำรวจลืมเลย
ตัวรอง
มีศพอีกเปล่า
ร้องอะไรร้องอะไร
เพิ่มเร็ว
ร้องดิมึงอ่ะร้องดิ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 กล้าเหี้ย
ลงมาแล้วนะ
เออเลยก็ให้เขาอยู่แบบนี้ไป
มันอยู่ในคุกเยอะมากเลยครับพี่
โอเคนเยอะเหมือนกันนะ
ถ้างั้นผมเองถ้ามันยังไม่หยุดอ่ะ
ตั้งดีๆ
ลื้อเลยลื้อเลยลื้อเลยเวสลื้อเลยลื้อเลยเวสลื้อเลยเวสอย่าต้องห่วงพี่น้องชายพี่คนนี้จะรับไว้เองทุก damage พี่เองสร้าง
ล่วง
สุดยอดแค่นั้นแหละ
ผมหาศพที่หลุดไม่เจอ
กูอยู่นี่นานมาก
มันจะตกเว้ยมันจะตกอยู่ข้างล่าง
เหี้ยคุยแล้วคุยแล้วคุยแล้ว
มือว่าง
อะไรของมึงดิ
นะเลส
ร้องดิร้องดิทำไมไอ้เหี้ยคุยไอ้เหี้ยแต่
ยังไงมึงได้หลุดมันเพิ่มเรื่อยๆแล้ว
รีของเลยรีของเอาห่อใหม่เลย
ตำรวจตรงไหนเยอะบอกด้วยนะครับ
ไม่มีศพห่อติดตัวนะ
เยอะ
ไอ้ทะเลทรายเก่ามีพวกมัน
มาเบลมาเบล
แล้วพี่ของผมเปิดแล้ว
เบลใหม่นะเบลใหม่นะ
เก่งมาก
ตกลงกระลาดกระลาดทรายเคลียร์หมดแล้ว
เฮ้ยอีโวเหลืองตรงเขา
ยางจัดยางให้เพื่อนดิตลอเนี่ยจัดยางให้เพื่อนดิตลอสองคันป้าตรงกระลาดอ่ะมึงตัดยางไปดิมึงยิงดิ
ล่วง ขึ้นรถนะระวังโดนจับนะใครช้า
เบลใหม่โล่งนะทำอะไรรีบทำเบลใหม่นะ
มันเหลือมาคนเหลือมาสองคนนี่มันเหลือที่
น้ำมันกูจะหมดน้ำมันจะหมดเนี่ย
กระลาดทะเลทรายใช่ไหม
เรายังไป
กูโดนที่เดิมนะกูโดนที่เดิมสามตัวกูโดน
ไหนพี่ตอนพี่ตอนอยู่ตรงไหน
เดิมมาช่วย
กระลาดทะเลทรายสามตัว
พี่กำลังไป
ตัวเผาตัวจุดเผาจุดเผาจุดเผา
ตลอดไล่กูแล้ว
โดนไล่ตรงไหนพี่
เฮ้ยมันชุบพี่ต๊อดมาดิ
อะไรบ้างตอนไหวป่ะน้อง
มันเบิกรถอยู่เนี่ยมันเบิกรถอยู่
ไอ้ตอสตัดไปแล้วว่ะ
ตกไปเห็นมึงอ่ะ
น่าจะตลาดทะเลทรายน่าจะเยอะอยู่สามสี่ตัว
ชุบพี่ต๊อดหน่อย
ลืมกระดาษเททรายลืม
บอก
ลืม
เปิดวงแดง
เกมบ้านไลเกอร์นะกูเกมบ้านไลเกอร์นะย้ำหน่อยกูเกมบ้านไลเกอร์นะ
โอเคโอเคโอเคพี่โอเค
บอกเพื่อนด้วย เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
พวกมันอ่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่ไงโดนที่กูอีโมกระจอกกระจอกมาไอ้เหี้ย ไอ้พาไปเอารถหน่อยดิ
ตลอครับตลอ มันห้ามไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไล่เคสมาครับผม
ตำรวจไล่เพื่อนจะได้ไปอุ้มแถวนะน่าจะเพื่อนแหละ
เมืองมีฮอตำรวจ2 คันนะผมดึงให้อยู่
ไอ้กาฮออยู่กู
มาตรงปั๊มโฮมโปรหน่อยปั๊มโฮมโปรหน่อย
บ๊อบเสร็จเรียบร้อยแล้วบ๊อบภารกิจเสร็จแล้ว
ตำรวจเยอะพี่พี่ไปคนหนึ่งก่อนได้ปะเด็กเด็กมา
เขาชีเปลือยอยู่เขาชี
เฮ้ยโดนเหล็กโดนเหล็กตรงปั๊มโฮมโปรมันตัวหลุดมันเหรอ
ล่างเมื่อกี้ใช่ไหมจากตรงกระดาษไอ้กระดาษ
มาหน่อยมาหน่อย
พี่เพิ่งโดดมาตรงนี้นะ
ลองไป
ซ้าย
ไม่ได้ดักอยู่อันนี้นะทะเลทรายดักอยู่
เปาไปอยู่ยังอยู่ป่ะพี่เปาตรงยาวตรง
กระดาษเททรายเนี่ย
ไปตรงยาวไปพี่เราไป
มึงอยู่ไหนบ๊อบมึงอยู่ไหน
กำลังขับไปหาพี่
เฮ้ย
รอได้ชิว
เลเวลทะเลทรายใหม่มีมันคันนึงนะ
เวทออกมาแล้วมันคันไหน
คันรถสี่นะนั่นด้านขวา
รถสี่อ่ะรถสี่อ่ะ
สวยไอ้ตีสีสวย
ขึ้นไหนแล้ววะ
นี่ ไม่เป็นไรตีขึ้นรถมันจะพัง
กูแคส
ปั๊มอ่ะปั๊มทะเลทรายอ่ะ
มันจะพังเว้ย
เจอคนที่เสกหลุดมานะแถวที่
บ้านเบาอยู่ไหน
พี่หนูเจอมันขับรถปุ๊กปิ๊กพี่หนูเจอมันขับรถปุ๊กปิ๊กหน้าคุกพี่
เอาไปไหนวะหลังบ้านเมาเหรอ
เลยเอาไปเลยไปเจอ
กวินกวิน
ไปเอาตัวหลุดให้หมดไปเอาตัวหลุดให้หมด
ไล่เขาดีจีเด้อ
เยอะ
มึงไปช่วยเพื่อนแบ่งไปช่วยปั๊มเป็นรถปุ๊กปิ๊กหน้าคุกหน่อยนี่
มา
ซื้อกล้องดีกว่าวะ
ผมนะอยู่บน
ต้นตอไล่เข่าเมืองบน
โทษครับโทษครับ
ไออยู่ปั๊มบนอะ
มึงฟังกูนะมันแหกคุกมาสักทีละ2-3 ตัว2-3 ตัวไปดักมันได้นะเว้ยมันอยู่แต่
มันอยู่ในคุกโคตรเยอะเลยนะ
เว้ยพี่เราเล่นลูกอย่างนั้นเลย
เล่นลูกเดี๋ยวไหมล่ะ
ตอรอเยอะนะ
ใช่เราดักไว้เลย
เอาไหมล่ะกลุ่มใหญ่ไปรอดักพาวไหมล่ะส่วนใหญ่มันมาพาวอยู่แล้ว
ต่อสั่งเลย
เฮ้ยมึงมาดักพาวก็ได้นะมึงมาดักพาวก็ได้นะ
พาว
ใจเลยมั่นใจเลยครับ
ใช่มึงมาดักพาวเลยมันออกมาช่วยเพื่อนมันไม่ได้เลยนะ มันเวลาคุกอะป่าประโยชน์เลย
ร้านเชฟด้วยนะร้านเชฟด้วยนะ
แล้วก็ดักหน้าคุกด้วยนะ
กระลาดเชฟเหรอ
ไม่ใช่มากระลาดเชฟมากระลาดเชฟมาผมมาแล้ว
ในเมืองมีญาติ
ไปกระลาดเชฟไปกระลาดเชฟอะ
บับผับทะเลทรายด้วย
พี่ข้างหลังแลมโบใครวะ หน้าคุกอะจอดดิเลดี้เปอร์
กระดาษเชฟมันตัวนึงมาหน่อยด่วนเลยด่วนเลย
เฮ้ยกูบอกไปกระลาดเชฟมึงได้ยินไหมเนี่ยพวกมึงว่างเนี่ย
มันอยู่ในเมืองนะมัน
เฮ้ยมากระลาดเชฟหน่อยมึงไม่ต้องพูดแล้วแฟงไม่ได้ล่างใช่ป่ะแฟง
ลาก
อ๋อ
กดให้กูกดให้กู
มันในคุกเยอะเลยครับมันกระทืบเพื่อนอยู่ในคุก
ถามต่อ ผมได้เกมมาแบบมันทั้งฮอทั้งอะไรจักอะไร
พี่
รอย้ำไว้หน่อยนะพี่เอ้ยไม่เพื่อนมันมารับอ่ะอยู่ตรงคาสิโนอ่ะสองคน
ใครแถวร้านกิจไหม
กาชีเปลือยกูโดนสี่อย่าง
มีใครมารับได้ไหม ปั๊มบ้านหัวใจปั๊มบ้านหัวใจ
รถจะหมดประเด็นอะที่จะให้มาเปลี่ยน
เสาดาวเทียมอ่ะ คุกอะหลังคุกอะของใคร
เราตอนเนี้ย ฟังนะตอนเนี้ยคนที่ขับช่วยเพื่อนเก่งๆอ่ะช่วยเพื่อนเก่งๆนะไม่เอาไปหมดนะ
เพื่อนเราอยู่
ให้ JK ให้ JK ให้ JK ไปก็ได้ครับส่วนที่เหลือไอ้เลลิเปอร์มาเลย
ฟังก่อนให้แต่ JK ไล่อ่ะของเคสเลลิเปอร์ที่มันขึ้นอ่ะ JK ไม่เห็น
ไม่ใช่ไม่เห็นต้องเอาคนที่เก่ง
ไอ้บ๊อบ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 ร้อยไหมบ๊อบ
กระลาดกระลาดพี่กระลาด
คนที่เก่งไปช่วยแล้วคน
กระลาดกระลาดไอ้ฟังก่อนตอนนี้มากระลาดก่อนได้บ้างกระทืบแม่งก่อนได้บ้างกระทืบมันก่อนได้ไหมกระทืบมันก่อนได้ไหมมันจะไปอยู่ในคุก มากระลาดกระลาดกระลาดนะกระลาดนะ
ตอนนี้ตัวอุ้มมันไม่มีคนช่วย
เออนี่แหละ JK สุดยอดมากันเยอะนี่แหละ
ตีนี้ตี
เออไม่ได้ไปเวลาคุกมันไม่พอ
เวลาคุกมันไม่ให้ออกเลย
กระลาดคาสิโนกระลาด
มาเลยเรื่อยๆเลย
อยู่ตอนนี้
พวกกูพยายามตีกับแม่งในคุกอยู่นะ
อีโวมานะอีโวมานะ
ลูกมันไปเลยในคุกอ่ะลูกมันไป
มันน่ะรถสี่มันน่ะ
ตรงร้านเสื้อผ้า
ผมอยู่หน้าโคพี่เดียวกำลังไปไม่รู้ทันหรือเปล่า
หลังคุกร้านเสื้อผ้าหลัง
มันยังวนอยู่แถวนี้รถสี่มันน่ะมาช่วยผมหน่อย
กระลาดคาสิโน
ที่ไหนที่ไหนพูดดิ
โอ้ยตรงกระลาดเลยเนี่ยแถวกระลาดเนี่ย
เฮ้ยซ้ำดิซ้ำดิตรงเท้าเนี่ย
เอาที่ตรงพาวเนี่ยกระลาดเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่วะ
ไอตีกูมาไอตี
สวยพี่เวส
โอ้ยเฮียในคุกมันลืมเลย
โดนญาติอำนวยคันนึง
โอ้เจอญาตินะเจอญาติ
พี่ตำรวจเริ่มเข้ามา
ลงแถวปั๊มไลเกอร์ปั๊มไลเกอร์
สอนอทะเลทรายพี่สอนอทะเลทราย
หน้าบ้าน
กำลังจะ
เอาไหมแถวปั๊มไลเกอร์เอาไหมจะได้รอ
กระลาดทะเลทรายกระลาดทะเลทราย
ไอตีล่วงละกูเองไอตี
ยิงให้หน่อยผมไม่มีปืน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอยู่บนอำนวยกำลังลง
กินยาพี่
แล้วมัน
สนามบอลสนาม
เนี่ยรถสี่เนี่ยเต็มคันเลยเนี่ย
ไหนตรงไหนไอ้ที่มึงโดนอยู่ตรงไหนไอ้ตี
ร้านตัดผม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 ทะเลทราย
ร้านตัดผมดิมึงไปร้านตัดผมเลยมึงไปร้านตัดผมกันให้หมดเลย
ตัวเดียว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 นะพี่ตัวเดียวพี่ต๊อด
ไม่กูดักอยู่กูดักอยู่กูดักอยู่ตรงพาวตรงเบิกรถ
พี่เดินตรงพาว
ไปอีกสาม
เคพี่กำลังไปถึงแล้ว
มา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 กูโคตรชอบเลยในร้านเนี่ย
อยู่ที่ไหนอะพี่
เผาครับ
ตายพี่ทะเลทราย
เฮ้ยไอ้ใครมือว่างอ่ะมึงไม่รู้ตัวนะมึงไม่ได้ทำอะไรมึงอย่าไหลประโยชน์นะเว้ยมึงมีประโยชน์
มาอีกสามมาอีกสาม พี่รอมาพาหน่อยพี่
เฮ้ยมันมาเผา
โวยส้นตีน
สองตัวสองตัวสามตัว
เมื่อกี้พี่โดนไปไหนแล้วอ่ะ
สามตัวรีบมาสามตัว
อุ้มแทนกูได้ไหมเดี๋ยวกู
กำลังไปพี่
มาสามตัว
โอ้
สองไปสาม
ไอ้มือมึงอะ
ไอ้นี่ใครวะกูเสียหน้าเลย
พี่เป๊ปไปเลยพี่เป๊ปไปเลยเดี๋ยวผมจะเองไปเลยไปเลย
ตู้ปลาตายลืมพวกมันตายลืม
เก่งมากเก่งมากเก่งมากน้องเอามันติดไว้
ไม่เปล่าผมเพิ่งเอ๋อมาแล้วผม
ใครอยู่โรงพยาบาลวะ
ไปส่งอีกนะพี่ไปส่งอีกนะเนี่ย
บ้างครับ
ผมไปเทรดลุงแป๊บนึง
ลงทะเลทราย
มาแล้วอาจารย์มาแล้ว
ใครเอ่อลงทะเลทรายนะ
ไปเติมน้ำมัน
ใครอะฟาเต้อะ
ปั๊มทะเลทรายนะ
เราใช่ไหม
ใกล้ถึงแล้วครับลุงสี่แยกออนเดอะล็อกแล้วครับ
โอ้ยเหี้ยมีแต่พวกเรานี่หว่า
มันตายกับตู้ฮึบเลย
ใครอยู่เขาซุนนะเว้ยตอนนี้มันน่าจะซุนนะเว้ย
เออ
ตามเพื่อนมาได้อีกเยอะๆยิ่งดีเลยตอนนี้
เรามันโดน
ไปเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยมันงงชุด
พี่กะเขาค่ายทหารระวังมันนะมัน
มึงไปเปลี่ยนชุดนี้มันงงชุดเนี่ยแฟน
ผมไปช่วยเพื่อนก่อน
เฮ้ย JK ถ้าเฮ้ยเงียบก่อนเงียบเงียบก่อนถ้า JK ออกคุกอ่ะไปถ้าออกคุกอ่ะไม่ต้องมาเล่นกับเพื่อนนะมึงไปเปลี่ยนชุดข้างๆก่อนนะมันงงนะเว้ย
ร้านข้าวได้ไหม
เราร้านข้าวไหนร้านข้าวที่ซ้ายอยู่ร้านข้าวที่ซ้ายไหน
นึงแถว
ตำรวจด้วยตรง
มายังปั๊ม
เก่า
อยู่นี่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 
เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
เลยส่งมาเลยที่ตรง
ไหนกูอยู่ร้านข้าวเลยเนี่ย
ขี่ไปกำลังขี่ไปพี่ผมเพิ่งออกจากตลาด
โพน้ำมันโพน้ำมันหรือเก็บน้ำมัน
ใช่ไหม
ตรงน้ำมันอ่ะรถดูดน้ำมันอ่ะ
พี่ผมโดนตำรวจไล่นะอยู่โรงพยาบาล
ทางผับได้ไหมพี่จิ๋ว
สวยมาทางบ้านนครบาลเก่า
อะไรอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
เคสเพื่อนแท็กขาวว่าเอาดิ
เคสเพื่อนเคสไม่เคสเราอุ้ม
เชื่อรถจะ
เฮ้ยกูบอกแล้วนะกลุ่มใหญ่ใครไม่ได้ทำอะไรมารวมผักกระลาดทะเลทรายนะกระลาดทะเลทรายกูย้ำมันมาอีกนะมันมาอีก
เอ้ยรถจะดับตรงไหนอะรถจะดับอะ
เนี่ยกระดาษเคส